สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดบ้านแปงเมืองนะครับวันนี้อสมทพะเยาเป็นแม่ข่ายในการจัดรายการถ่ายทอดไปยังคุณผู้ฟังที่ฟังรายการทางวิทยุทั้งแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับวันนี้ผมต้อมอภิชาติปิงเมืองดำเนินรายการแล้วก็จะมีจังหวัดต่างๆนะครับที่รับสัญญาณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอน เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์เชียงใหม่ หนึ่งร้อยจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์เชียงราย หนึ่งร้อยเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ลำพูน เก้าสิบหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ลำปาง เก้าสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์ แพร่ เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์น่าน เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์และจังหวัดพะเยานะครับจังหวัดแม่ข่าย เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์แล้วก็คุณผู้ฟังสามารถติดตามฟังได้ใน เอ็ม คอท App นะครับโหลดเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Android ระบบ iOS ก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟังได้ทุกที่ทุกเวลาทั่วไทยทั่วโลกนะครับวันนี้ผมเริ่มต้นกับเพลงชีวิตสัมพันธ์นะครับเป็นเรื่องราวของธรรมชาตินะครับที่ มีความสัมพันธ์กับมนุษย์นะครับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกับมนุษย์เนี่ยมีความสัมพันธ์กันฉะนั้น ก็อย่าลืมอยู่ด้วยกันอย่างสมดุลอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันจนทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องได้รับความเดือดร้อนนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับเรื่องที่เราต้องคุยกันอยู่ทุกสัปดาห์นะครับก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเริ่มมีความสงสัยตัวเองว่าเราควรจะไปตรวจโควิด สิบเก้า หรือยังนะครับตรงนี้มีคำแนะนำนะครับจาก ศูนย์ข้อมูลโควิดนะครับบอกว่า สามอาการนี้ นะครับสามข้อนี้ให้รีบไปตรวจนะครับข้อหนึ่งคือมีอาการเล็กน้อยไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงตรงนี้ต้องรีบไปตรวจนะครับสองไข้สูงไอ หอบเหนื่อยรีบไปตรวจนะครับและข้อสามไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอหอบเหนื่อยเป็นผู้สูงอายุ มีโรคประจำตัวเจ็บหน้าอกฉับพลันตรงนี้ต้องรีบไปตรวจนะครับก็ เป็นคำตอบสำหรับหลายคนที่สงสัยว่าเมื่อไหร่เราควรจะไปตรวจโควิด สิบเก้า นะครับแต่หลายคนที่อาจจะไม่สบายใจก็สามารถไปไปพูดไปคุยกับสถานพยาบาลแล้วก็ขอตรวจได้นะครับ ในช่วงนี้ผมอยากพูดถึงโครงการที่เมื่อวานนี้มีการเปิดโครงการฟื้นฟูทรัพยากรกุ้งก้ามกรามในกวานพะเยา ช่วงเช้านะครับเมื่อวานร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานนะครับแล้วก็มีท่านบัญชาสุขแก้ว รองอธิบดีกรมประมงกล่าวรายงาน มีท่านพินิจแก้วจิตคงทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยากล่าวต้อนรับ กวานพะเยาเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญในภาคเหนือตอนบนนะครับแล้วก็มีความสำคัญด้านการประมงกรมประมงเป็นผู้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย อ่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ ในการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำกวานพะเยาเนี่ยจึงเป็นแหล่งน้ำที่มีกำลังการผลิตสัตว์น้ำสูงมีผลผลิตสัตว์น้ำประมาณ สองแสนแปดหมื่น กิโลกรัมต่อปีแล้วก็มีชาวประมงในชุมชนรอบกวานพะเยา สิบเจ็ด ชุมชนรวม สามร้อย คนเนี่ยมีรายได้จากการทำประมงเฉลี่ยเดือนละ หมื่น บาทต่อครัวเรือนกรมประมงปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามลงกวานพะเยาตั้งแต่ปี หกสิบ ครับถึงปี หกสิบสอง จำนวน สามล้านแปดแสนห้าหมื่น ตัว และชาวประมงในกวานพะเยาเนี่ยจับกุ้งก้ามกรามขึ้นมาเพื่อบริโภคและจำหน่ายแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลกรัมต่อปี มีรายได้ปีละประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อครัวเรือน ปัจจุบันทรัพยากรสัตว์น้ำในกวานพะเยาก็มีจำนวนลดลงเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะกุ้งก้ามกรามเนื่องจากกุ้งก้ามกรามเป็นสัตว์น้ำที่ไม่สามารถสืบพันธุ์แล้วก็วางไข่ในน้ำจืดได้ ผลผลิตกุ้งก้ามกรามที่จับได้ทั้งหมดนะครับ จึงเป็นกุ้งก้ามกรามที่เกิดจากการปล่อยโดยกรมประมงนะครับ ในการจัดทำโครงการฟื้นฟูทรัพยากรกุ้งก้ามกรามในกวานพะเยาขึ้น ในครั้งนี้นะครับก็วัตถุประสงค์ก็เพื่อเพิ่มผลผลิตกุ้งก้ามกรามในกวานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวประมงแล้วก็เพื่อสร้างเสริม การมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรประมงโดยชุมชนที่มีส่วนร่วมนะครับกิจกรรมเมื่อวานเนี่ยก็มีการปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามจำนวนหนึ่งล้านตัวนะครับโดยปล่อยลงกวานพะเยาบริเวณพิธีนะครับแล้วก็ มอบให้กับขบวนเรือชุมชนประมงพื้นบ้านสิบเจ็ดชุมชนนำไป ปล่อยในเขตอนุรักษ์ชุมชนประมงพื้นบ้านรอบกวานพะเยานอกจากนี้ก็ยังมีการมอบพันธุ์กุ้งก้ามกรามให้กับตัวแทนองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นเพื่อนำไปปล่อยในแหล่งต้นน้ำกวานพะเยาจำนวน สามพัน จำนวน สามแสน ตัวครับ ที่หนองเลงทรายอำเภอแม่ใจอ่างเก็บน้ำแม่ปืม ตำบลแม่ปืมอ่างเก็บน้ำแม่ตำตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาแล้วก็มอบให้กับมณฑลทหารบกที่สามสิบสี่โครงการทหารพันดีมอบเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยให้กับชุมชนในเขตเทศบาลเมืองพะเยา มีกิจกรรมเติมจุลินทรีย์ลงกวานพะเยานะครับก็ท่านประธานในพิธีก็ โยนไบโอบอลนะครับไบโอบอลซึ่งเป็นลูกกลมๆนะครับแล้วก็จะมีที่เป็นแบบลักษณะแบบน้ำก็มีแบบที่เป็นลูกบอลก็มีนะครับเพื่อเพิ่มคุณภาพน้ำก่อให้เกิดอาหารธรรมชาติแก่สัตว์น้ำด้วยแล้วก็มีกิจกรรมที่ได้รับความสนใจนะครับคือการจำหน่ายกุ้งก้ามกรามราคาถูกให้แก่ประชาชนตลอดจนกิจกรรมการจัดนิทรรศการด้านการประมง ได้รับความร่วมมือจากจังหวัดพะเยาเทศบาลเมืองพะเยาและพี่น้องชาวประมง ประชาชนชาวพะเยานะครับนี่เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามในจังหวัดอื่นบ้างนะครับ
ช่วงไม่ตกกระแสไม่ตกข่าวไม่ตกกระแสไม่ตกข่าว
ช่วงนี้มีข่าวฝากมาจากคุณแอปเปิลอสมทแม่ฮ่องสอนนะครับ ได้แจ้งมานะครับบอกว่า จังหวัดแม่ฮ่องสอนออกประกาศการผ่อนคลายให้สถานบริการเปิดได้ถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาแต่ยังคงมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข้มข้น ส่วนผู้เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดให้ปฏิบัติตนในการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแม่ฮ่องสอนออกคำสั่งจังหวัดเรื่องมาตรการผ่อนคลายในการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับก็คือให้ผู้เดินทางเข้ามายังพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกช่องทางต้องสแกน คิว อาร์ Code สวัสดีแม่ฮ่องสอนหรือบันทึกภาพสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนณจุดตรวจที่กำหนด ให้ผู้เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดหรือพื้นที่ควบคุมสูงสุดแจ้งหรือรายงานตัวต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่และให้ปฏิบัติตนในการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดครับเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันนับจากวันเดินทางเข้าพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและหากมีอาการผิดปกติให้โทรศัพท์แจ้งที่หมายเลข หนึ่งหกหกเก้า ทันที ให้สถานบริการผับบาร์สถานบันเทิงทุกแห่งเข้มงวดในการให้ผู้เข้าใช้บริการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคและปิดให้บริการภายใน ยี่สิบสี่ นาฬิกา ให้ผู้ประกอบการโรงแรมหรือสถานที่พักต้องบันทึกข้อมูลผู้เข้าพักในแอปพลิเคชันไทยชนะทุกรายรวมทั้งจัดทำความสะอาดสถานที่ตามแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด หากผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรการ ตามมาตรา ห้าสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา สิบแปด แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในแต่ละกรณีนะครับ ทั้งนี้นะครับตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปเพื่อให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจสังคมสามารถขับเคลื่อนได้อย่างต่อเนื่องโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญนะครับขอบคุณข้อมูลจากคุณ Apple ที่อสมทแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็อสมทลำพูนนะครับคุณอุ้ยพิรดาก็ส่งข่าวมาบอกว่าลำพูนเนี่ยนะครับปลอดโควิด ไม่พบผู้ป่วยเพิ่มสามสิบกว่าวันแล้วติดต่อกัน นะครับจังหวัดพะเยาก็จังหวัดลำพูนนะครับก็ได้ยกเลิกจุดตรวจโควิด เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางของพี่น้องประชาชนชาวลำพูนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูนระบุร้านหมูกระทะ ชาบูบุฟเฟ่เปิดได้ ต้องไม่ใช้ภาชนะอุปกรณ์ร่วมกันสถานบริการผับบาร์สถานบันเทิงร้านคาราโอเกะสถานที่ดื่มขายสุราเปิดได้ไม่เกินเที่ยงคืน การรวมคนจำนวนมากผู้ร่วมกิจกรรมไม่เกินสามร้อยคนจัดได้สามร้อยถึงห้าร้อยคนจัดได้ และผู้ร่วมกิจกรรมห้าร้อยคนขึ้นไปจัดไม่ได้ฝ่าฝืนมีโทษทั้งจำและปรับ ส่วนผู้ที่เดินทางมาจาก หรือกลับจากหรือร่วมเดินทางมาจากกาญจนบุรีจันทบุรีฉะเชิงเทรา ชลบุรีตราดตาก นครนายกนครปฐมปราจีนบุรีเพชรบุรีระยองราชบุรีลพบุรีสมุทรสงครามสระแก้วสระบุรีสิงห์บุรีสุพรรณบุรีอยุธยาและอ่างทอง ดูแลตัวเองสิบสี่วัน และต้องกักตัวสิบสี่วันได้แก่ผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครกทมนนทบุรีและปทุมธานีสมุทรปราการนะครับเรื่องของมาตรการป้องกันโควิดนะครับท่านที่จะเดินทางไปจังหวัดไหนๆนะครับก็ต้องดูข่าวสารนะครับต้องดูประกาศของแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับจังหวัดปลายทางที่ท่านจะไปนั้นไปจังหวัดไหนท่านต้องไปดูคำสั่งล่าสุดว่าตอนนี้มีมาตรการมีแนวทางปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะครับก็ขอบคุณข้อมูลจากคุณอุ้ยพิรดาอสมทลำพูนนะครับ คุณเอกสิทธิ์สมินทรปัญญาอสมทเชียงรายนะครับก็ส่งข่าวเป็นประกาศผลการออกรางวัลสลากกาชาดเชียงรายปีหกสี่นะครับผลรางวัลที่หนึ่งเป็นรถกระบะ หนึ่งคันนะครับ เลขที่เลขที่ออกก็คือแปดศูนย์เจ็ดสองสามนะครับรางวัลที่สองเป็นรถเก๋งหนึ่งคันเลข หนึ่งเก้าศูนย์สองแปด ส่วนรางวัลอื่นๆนะครับสามารถติดตามหน้าเพจของอสมทเชียงรายส่วนผู้ที่ถูกรางวัลขอรับได้ที่สำนักงานปกครองจังหวัดเชียงรายนะครับจริงๆแล้วมีหลายรางวัลที่คุณเอกสิทธิ์ส่งมานะครับก็ รางวัลที่หนึ่งเป็นกระบะโตโยต้ารีโว่หนึ่งรางวัลเลขที่ออกคือแปดศูนย์เจ็ดสองสาม รางวัลที่สองเป็นรถโตโยต้ายาริสหนึ่งรางวัล เลขที่ออกคือ หนึ่งเก้าศูนย์สองแปดนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวหม้อหุงข้าวร้อยรางวัลนะครับก็คือแปดสองแปดนะครับผมจะประกาศอีกสักหนึ่งรางวัลดีกว่านะครับก็คือรางวัลที่สามรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ แปดรางวัลนะครับเลขที่ออกคือสามศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ แปดหกเจ็ดหกศูนย์ แปดเจ็ดห้าสามห้า แปดสามห้าแปดสอง สองห้าเก้าสามหนึ่ง สี่สี่สามสี่เจ็ด เก้าเก้าหนึ่งห้าห้า และหนึ่งแปดหกสี่หนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีรางวัลที่สี่เป็นโทรทัศน์สามสิบสองนิ้วนะครับแล้วก็รางวัลที่ห้าเป็นตู้เย็น หกจุดสอง คิว รางวัลที่หกเป็นจักรยาน แอล เอ ขนาดยี่สิบสี่นิ้วยี่สิบรางวัลนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับในเพจของอสมท เชียงรายนะครับหรือว่า ไปติดต่อขอรับของได้นะครับ ที่สำนักงานปกครองจังหวัดเชียงรายนะครับก็ฝากข่าวมา เดี๋ยวผมจะเปิดอีกสักเพลงหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าครับผมอยากคุยกับคุณผู้ฟังที่ ฟังรายการอยู่ทั้งแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่น่านและก็พะเยาด้วยนะครับที่ฟังรายการอยู่แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะเปิดสายหน้าไมค์ให้พูดคุยกันแล้วก็ช่วยกันแนะนำเพลงเพื่อชีวิตเข้ามาช่วงหน้าผมจะเปิดสายสามสายเลยครับทางศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด สี่ สาม สอง สองย้ำเบอร์โทรนะครับศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด สี่ สาม สอง สองช่วงหน้ามาคุยกันนะครับ
เปิดบ้านเช็คอินหน้าไมค์ เปิดบ้านเช็คอินหน้าไมค์
ช่วงนี้ขอรับหน้าไมค์สักสามสายนะครับเพื่อเป็นการคุยกันแล้วก็ให้ช่วยกันเลือกเพลงเพื่อชีวิตเข้ามาในรายการเปิดบ้านแปลงเมืองนะครับวันนี้อสมทพะเยาเป็นแม่ข่ายในการจัดรายการต้อมอภิชาติปิงเมืองครับดำเนินรายการช่วงนี้คุณผู้ฟังที่ฟังรายการอยู่นะครับทั้งที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่น่านพะเยานะครับหรือว่าฟังจากจังหวัดใกล้เคียงที่นอกเหนือจากนี้นะครับก็สามารถ โทรมาหน้าไมค์ในตอนนี้นะครับที่เบอร์นี้ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด สี่ สาม สอง สองครับศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด สี่ สาม สอง สองนะครับตอนนี้ น่าจะมาแล้วหนึ่งสายนะครับเสียงดังมาแล้วนะครับ ขออนุญาตรับเลยนะครับ สวัสดีครับ
ปางครับ
ครับฟังรายการอยู่แถวไหนครับ
อ๋อผมอยู่ศาลาโรงแรมไอ้รองศาลาโรงแรมครับ
ศาลาโรงแรม
โรงแรมครับ
ตีตีที่ไหนครับจังหวัดไหนครับ
ลำปางครับ
ลำปางเนาะตีลำปางตอนนี้อากาศเป็นจะได้พองครับ
ฮ้อนครับ
อากาศฮ้อนเนาะครับ
ครับ
ปีปีมีข่าวสารยังจะแจ้งไปยังคนฟังก็ครับ
อ๋อไอ้จัดรายการดีมากครับเพื่อชีวิตนะครับเนาะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่ปีฟัง
ครับสุดยอดเลย
ปีฟังเปิดบ้านแปลงเมืองตลอดก็ครับ
เออมันมาช่วงนี้กำลังฟังว่าปีไข่ของอยู่หน้าร้านครับ
อ๋อ ขายอย่างครับพี่
ขายข้าวเหนียวครับ
ขายข้าวเหนียวและไข่ม่อนก็ครับ
เออมันก็พอได้ครับมันเศรษฐกิจแย่ครับเนาะ
อืมแต่ว่าข้าวเหนียวนี่ผมว่าคนนิยมนะเพราะว่าจะได้ก็ต้องซื้อข้าวเหนียวไปกินเนาะ
ครับผมก็แบบอ่าครับเนาะ
ครับ ขาย ขายโลกี่บาทครับพี่ข้าวเหนียวนี่
ขายรถสี่สิบครับ
สี่สิบแหละข้าวแป้งน่อมเดียวเนาะ
ข้าวแปลงครับ
ครับวันนี้ปีอยากฟังเพลงอะไรอย่างครับพี่
ปากกาลังครับเนาะ
ปากกาลังของ
ครับ
ของซูซูเนาะ
ครับครับผม
ได้ครับปีขอบคุณมากครับปีครับครับ
ก็ทุกเสียงหัวใสนะครับเด้อดีด้วยครับ
ครับ ได้ขอบคุณครับปีครับ
โอ้ รายการนี้ให้อยู่ค่ำๆนี่ให้ม่วนนะครับเนาะ
ครับปี <laughs> ขอบคุณครับปี
มา
ครับปีครับ
รายการเก่งมากครับ
ขอบคุณครับครับ ผ่านไปหนึ่งสายครับมาอีกสองสายครับตอนนี้ผมได้เพลง ปะการังของซูซูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตรับเลยนะครับ ขออนุญาตรับเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอเพลงหน่อยครับ
ครับพี่ตอนนี้ฟังรายการอยู่จังหวัดไหนครับพี่
ตอนนี้ผมผมมาจากปทุมธานีครับตอนนี้
ครับ
ผ่านมาอยู่กำลังจะไปเชียงใหม่ครับอยู่เส้นลำพูนครับผม
อ๋ออยู่ลำพูนเนาะพี่เนาะสัญญาณที่ลำพูนเป็นไงบ้างครับพี่ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนดีครับตอนนี้ใช้ความเร็วหนึ่งร้อยก็ชัดเจนดีครับ
ครับ โอ้โหใช้ความเร็วหนึ่งร้อย ยัง
แต่ผมไม่ได้ขับครับผมซ้อน
<laughs> เป็นกำลังใจอยู่อยู่ด้านข้างใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมมาหกคนครับห้าคน
ครับ พี่จะไปเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปเชียงใหม่
อ๋อไปทำธุระใช่ไหมพี่
ใช่ครับไปทำงานที่แบงค์ชาตินะครับ
อ๋อครับพี่พี่มีข่าวสารอะไรจะแจ้งไปยังผู้ฟังไหมครับโดยเฉพาะเรื่องการเดินทางต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับช่วงนี้รถเยอะไหมครับ
ครับ ก็ทางขึ้นลงเขาครับ ให้ระวังช้างครับแล้วก็ให้ทางระมัดระวังครับมันมีโค้งเยอะแล้วครับอย่าใจร้อนครับ
เออ อ๋อ อย่าใจร้อนนะครับ ครับครับวันนี้พี่อยากฟังเพลงอะไรครับพี่
อยากฟังเพลงไร่อ้อยคนรักครับผมของปีเตอร์ครับ
ไล่อ้อย เอาของหนูเนาะ
ครับผม
ได้ได้ครับพี่มีอะไรฝากพิเศษไหมครับพี่
ฝากพิเศษถึงพี่ตุ้ยดอนเมืองครับผม
พี่ตุ้ยดอนเมืองตอนนี้อยู่ตรงไหนครับพี่พี่ตุ้ย
ครับผม พี่ตุ้ยอยู่ปทุมครับ
อ๋ออาจอาจจะฟังออนไลน์อยู่เนาะทางทาง เอ็ม คอท App
ครับผม
นะครับ
ครับเดี๋ยว ครับ
ครับขอบคุณหนุ่มปทุมนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับครับครับ ครับอีกสักหนึ่งสายครับพี่ตอนนี้ <laughs> มาแล้วมาแล้วขออนุญาตรับแล้วนะครับ มาแล้วครับสายสุดท้ายครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฟังอยู่แถวไหนครับ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
โอ้แม่ฮ่องสอนสัญญาณที่แม่ฮ่องสอนชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
แม่ฮ่องสอนนี่มีปัญหาหมอกควันไหมครับ
อ่าวันนี้อากาศเหมือนจะฝนตกอะค่ะ
ใช่ใช่มีมีพายุฤดูร้อนมานะครับในช่วงภาคเหนือแล้วก็ช่วงของอีสาน เจ็ดถึงเก้า
ค่ะ
เนาะอาจจะมีฝนลงมานะครับ
ใช่ค่ะ
ครับมีมีอะไรจะฝากไปยังคุณผู้ฟังไหมครับมีข่าวสารอะไรจะแจ้งไหมครับ
อื
เอ่อตอนนี้ชาวเอ่อทั้งแม่ฮ่องสอนนะคะหมอกควันก็เยอะก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ
อ๋อดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีให้กับคนรอบข้างด้วยเนาะ
ค่ะ
ครับวันนี้สาวแม่ฮ่องสอนอยากฟังเพลงอะไรครับ
เพลงจดหมายถึงพ่อค่ะ
เพลงจดหมายถึงพ่อเอาเอาของต้นฉบับเลยไหมครับ
ได้ค่ะ
เป็นของอ่าอีทฟุตบาทนะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับอยากจะฝากถึงใครพิเศษไหมครับเพลงนี้
ได้ เอ่ออยากฝากถึงพ่อค่ะ
อ๋อฝากถึงพ่อนะครับได้เลยครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เปิดบ้านเช็คอินหน้าไมค์ เปิดบ้านเช็คอินหน้าไมค์ แอวม่วน
มีหลายท่านนะครับที่อาจจะโทรไม่ทันหน้าไมค์แล้วก็โทรมาหลังไมค์เมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีมนรักแม่ฮ่องสอนจากป้ากัลยาเชียงใหม่มีทะเลจากแม่เมาะลำปางนะครับแล้วก็มีขอเพลง ห้ายอห้ากอจากเชียงใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวคงจะถ้าเวลาเหลือนะครับอาจจะได้ฟังนะครับแต่อาจจะฟังได้ไม่ครบนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้นะครับผมมีข่าวฝากมาจากคุณเอวสุรมนะครับบอกว่าอำเภอเสมิงปรับเปลี่ยนงานสตรอเบอรี่และของดีอำเภอเสมิงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นรูปแบบจัดงานออนไลน์ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับนายชัยนรงค์นันตาสายนายอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่แจ้งว่าที่ผ่านมาอำเภอเสมิงได้จัดงานสตรอเบอรี่และของดีอำเภอเสมิงเป็นประจำทุกปีแต่เนื่องจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งได้กำหนดมาตรการเฝ้าระวังควบคุมการป้องกันการแพร่การแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวทำให้ปี หกสี่ เนี่ยอำเภอเสมิงก็มีความจำเป็นต้องแจ้งการยกเลิกการจัดงานสตรอเบอรี่และของดีอำเภอเสมิงครั้งที่ ยี่สิบ แต่เพื่อเป็นการส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรชาวอำเภอเสมิง และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจึงเปลี่ยนรูปแบบการจัดจำหน่ายสตรอเบอรี่พืชผลทางการเกษตรและสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปที่มีชื่อเสียงในพื้นที่เป็นการจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ครับโดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่พระองค์ได้นำสตรอเบอรี่มาให้ชาวอำเภอเสมิงปลูกเพื่อทดแทนการปลูกฝิ่นแล้วก็ทำไร่เลื่อนลอยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งอำเภอเสมิงมีพื้นที่ปลูกสตรอเบอรี่มากที่สุด ของจังหวัดเชียงใหม่และของประเทศโดยมีพื้นที่ปลูกประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ไร่พันธุ์ที่ปลูกได้แก่พันธุ์พระราชทาน แปดสิบ เพื่อให้เกษตรกรได้นำสินค้าทางการเกษตร เช่นสตรอเบอรี่กล้วยกระเทียมถั่วลิสงหญ้าหวานเก๊กฮวย และสินค้าอื่นๆที่เป็นของดีอำเภอเสมิงมาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้เกษตรกรตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์อำเภอเสมิงในฐานะเมืองท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติเมืองท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับขอบคุณข้อมูลจากคุณเอวสุรมอสมทเชียงใหม่นะครับ ข้อมูลจากคุณปูจุรีพรนะครับ งานเกษตรสัมพันธ์ปันสุขสู่ชุมชน special กล้วยไม้บาน smart farm at ราชภัฏลำปางนะครับอลังการ สวนสวรรค์กล้วยไม้นานาพันธุ์เทคโนโลยี smart farm แล้วก็กิจกรรมมากมายนะครับจะจัดกัน สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะครับสอบถามและเข้าร่วมกิจกรรมนะครับที่คณะเทคโนโลยีการเกษตรโทร ศูนย์ ห้า สี่ สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า แปด นะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ ห้า สี่ สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า แปด นะครับกับเกษตรสัมพันธ์ปันสุขสู่ชุมชน special กล้วยไม้บาน smart farm at ราชภัฏลำปางนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากคุณปูจุรีพรอสมทลำปางนะครับ ข้อมูลจากคุณออสบัญชานะครับคุณออสบัญชาอสมท จังหวัดน่านนะครับคุณออสนักปั่น <laughs> นะครับเมื่อกี้เห็นภาพคุณออสนักปั่น ปั่นจักรยานนะครับหุ่นดีมากนะครับพี่ออสตอนนี้ จังหวัดน่านนะครับเล็งเห็นความสำคัญของประกันภัยบูรณาการทำประกันภัยรถรางล้อยางนำเที่ยวในพื้นที่จังหวัดน่านโดยสำนักงานคปภ.จังหวัดน่านสำนักงานขนส่งจังหวัดน่านและภาคเอกชน ร่วมดำเนินการจัดทำประกันภัยภาคบังคับแก่รถรางล้อยางในพื้นที่จังหวัดน่านรวม สิบสี่ คันนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่พัฒนาคุณภาพท่องเที่ยวและการบริการสู่มาตรฐานสากลส่งผลทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความเชื่อมั่นในการใช้บริการรถล้อยางนำเที่ยว รถรถรางล้อยางนำเที่ยวของจังหวัดน่านอีกด้วยนะครับสร้างความมั่นใจสร้างหลักประกันทางชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวด้วย สำหรับชุมชนในพื้นที่จังหวัดน่านที่ได้ดำเนินการจัดทำประกันภัยภาคบังคับแก่รถรางล้อยางจำนวนสิบสี่คันนะครับก็ประกอบด้วย บ้านสวนตาลบ้านมิ่งเมืองบ้านมนเทียนบ้านศรีพันต้นบ้านอรัญญาวาสบ้านดอนมูลหมู่ที่ห้าบ้านภูมินบ้านหัวเวียงใต้ บ้าน ประตูป่อง บ้านพระเนตรบ้านดอนมูลหมู่สิบสามบ้านพระเกิดอำเภอเมืองน่านและบ้านท่าล้อบ้านศรีบุญเรืองอำเภอภูเพียงนะครับก็ขอบคุณข้อมูลจากคุณออสบัญชาอสมทจังหวัดน่านนะครับ
แอวม่วนชวนกดไลค์
แอวม่วนชวนกดไลค์ชวนกดไลค์
ช่วงท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณ ท่านผู้จัดการศูนย์บริหารวิทยุภาคเหนือคุณทรงวิทย์ดิษฐวุฒิท่านนายสถานีวิทยุอสมท ในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนนักจัดรายการเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ทำให้รายการได้ดำเนินการมาจนถึงช่วงท้ายนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ช่วยกันเลือกเพลงเข้ามารวมไปถึงการฟังรายการของอสมท ในจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับเวลาช่วงนี้หมดแล้วคงจะปิดท้ายกับเพลงนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
ยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน กล้ามะระกอที่พ่อนั้นหวานอย่าปลูกไม่นานลูกโตน่าดู